บ่าวลาวได้มาเที่ยวได้มาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ ตื่นเต้นหลายบ่ว่าแต่บ่าวลาวน้องมิมี่ก็ตื่นเต้นเนาะที่ได้เห็น ขนาดบ่ได้ไปเบิ่งได้ไปเที่ยวโดยตนเองยังตื่นเต้นเด้ทุกคน สบายดี สวัสดีจ้า พบกับน้องมิมี่อีกเช่นเคย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มเนาะที่น้องมิมี่อัดคลิปอยู่ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารวิดีโอนี้ที่น้องมิมี่ได้นำมาฝากในมื้อนี้ก็คือบ่าวลาวมาเมืองไทย ยี่สิบ ปี เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่เมืองไทยเนาะ ก่อนจะไปรับชมนำกันก็ขอขอบคุณคลิปนี้จากช่องบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวทำรีแอคชั่นเผยแพร่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมายังคลิปนี้หลายๆเด้อ ว่าสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนกับบ่าวลาวที่ได้ขึ้นรถไฟครั้งแรกตื่นเต้นหลายบ่น้องมิมี่ก็ยังบ่ทันได้ไปเห็นได้ไปขึ้นด้วยตนเองเนาะทุกคน ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้ว อยากไปติดตามอยากไปเบิ่งคลิปเต็มเพิ่นเนาะเดี๋ยวน้องมิมี่คัดลอกลิงก์ใต้คลิปนี้เด้อ ไปเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
มันคือมันคือลึกแท้ขึ้นได้บ่บัดนี้
ก็ขึ้นได้นะเนาะ
เอ้าเขาเฮ็ดจังไดล่ะนี่ว่าเขาเฮ็ดจังได
แต่ว่าอย่าเสียงดังเด้ออยู่ข้างล่างเด้อมีระเบียบเด้อ
บ่โอ้
เอาบัดนี้ใจบ่าวเสิร์ชไปซื้อตั๋วแล้วบัดที่นี่บ่าวเสิร์ชให้จะไปซื้อตั๋วแล้ว
โอ้ไปเบิ่งงูดินมาเลยบอกเขานี่เขาเอิ้นงูดิน
โอ้ย
เอ้าลีแล้วผุนคนผู้โดยสารหลายหลายผู้มา
ญาติพี่น้องถ้าอยากมาเบิ่งกับมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งได้มาติดตามได้ว่ามาเออว่าเมืองไทยว่าเจริญส่ำใดว่าพัฒนาส่ำใด
ท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องครับสำบายดีบ่าวอ้วน
สบายดีไอ้โบ
มากับไผมื้อเนี่ย
มากับเบาเสิร์ช
มากับบ่าวเสิร์ชพี่น้องเอ้ยสำบายดีบ่าวเสิร์ช
สบายดี
โอ้โหมื้อนี้บ่าวเสิร์ชกับบ่าวอ้วนเดี๋ยวเอาฝากถือไม้เนี่ยนี่โอ้บ่าวอ้วนคือแต่งตัวอย่างรอแท้มื้อเนี่ยอันนี้อันนี้ชุดอิหยังเนี่ยชุดนอนบ่
สุดสุดนอนสุดนอน
ชุดนอนชุดเที่ยว
แมน
ชุดทำงาน
แมน
อยู่น้ำกัน
แมน
มากับไผมื้อเนี่ย
มากับเบาเสิร์ช
มื้อนี้ให้บ่าวเสิร์ชแนะนำตัวเนี่ยเป็นไผมาแต่ไส
มาแต่ฝั่งลาวมาแต่ฝั่งลาวกันมาเฮ็ดงานอยู่บางแค
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบ่
เข้าใจแล้วเข้าใจ
ไม่จะเข้าใจคนอื่นบ่เข้าใจเด้อันนี้บ่าวเสิร์ชพี่น้องเอ้ยนะฮะเพิ่นอยู่บางแคนะฮะอยู่เมืองไทยมายี่สิบปีบ่เคยไปใช้จักเถื่อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เป็นแต่เสืออยู่บ่เนาะ
เชื่อ ถ้าเจ้าบ่เชื่อข้อยเชื่อไผข้อยก็บ่เคยมาจริงๆ
อันนี้มันยังหูบ่เนี่ย
อันนี้บ่
เขาเอิ้นหยังนั่นน่ะ
กันได
ฮะ
กันได
เอามื้อนี้สิพาบ่าวเสิร์ชไป ขี่รถมุดดิน
รถบนดิน
งูดินเพิ่นงูดิน
ได้เนาะรถงูดินบาดนี้
อ้าวนี่เด้รถงูดินนี่
อ๋อรถอ๋อรถงูดิน
รู้จักบ่
เอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งแต่ลองไปเบิ่งว่ารถเป็นยังไงเนาะเอาให้บ่าวอ้วนนำหน้าพาไป ไป
ไปบ่อ้วน
ไปย่างไป เอามื้อนี้เราจะ ย่างไปย่างชิดฝั่งขวาบ่าวเสิร์ช ชิดฝั่งขวาเขาแค่เขาเขาเขาแถวเขาคิวเด้อเป็นระเบียบเด้นั่นนี่ละ นะ พี่น้องเอ้ยนะฮะบ่าวเสิร์ชกะบ่เคยมาจักเทื่อนะฮะครั้งแรกในชีวิตมื้อนี้จะพาไป นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินจากสีลมนะฮะไปที่ สุขุมวิทกันแล้วกันบ่าวเสิร์ชเห็นหัวกันไดเรือนบ่
มันคือมันคือมันคือลึกแท้
ตื่นเต้นนำเนาะทุกคน
ขึ้นได้บ่บัดนี้
ก็ขึ้นได้นะเนาะ
เอ้า เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ บ่อ้ายเขาเฮ็ดจั่งใด
แต่ว่าอย่าเสียงดังเด้ออยู่ข้างล่างเด้อมีระเบียบเด้อ
บ่โอ้
เอาบัดนี้จะให้บ่าวเสิร์ชไปซื้อตั๋วแล้วบัดที่นี่ บ่าวเสิร์ช ให้จะไปซื้อตั๋วแล้ว บอกว่าไปไปสุขุมวิทสามคน
ไปสุขุมวิทสามคน
อ้าวต้องลองต้องเป็นเด้
เออต้องร้องต้องร้องโอ้โห
อ่ะ ครั้งแรกของบ่าวเสิร์ชกับการสิไปซื้อตั๋ว นะเห็นบ่
มือมันสั่นตอนแล้วนี่
เห็นบ่ทางเขาต้องเขาเขา
มือมันเต้นแล้วตอนนี้
ต้องเข้าแถวกันเด้อ ต้องเข้าแถวเด้อเบิ่งเพิ่นเด้อไปนำเพิ่นในบ่าวอ้วนประกบเพิ่นแหน่ อ้าวไป มาเบิ่งความไร้เดียงสาพี่น้องเอ้ยนะฮะในการไปซื้อตั๋ว เออเขาทางนี้เขาทางนี้
เอานี่
เฮ้ยทางเขาทางพี่เออ เออย่างไปน้ำลองเนี่ย ไปซอยละเบิ่งเนี่ย ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
เห็นแล้วตื่นเต้นนำเนาะทุกคน
ใส่ใส่บ่าวเสือเป็นจังได ใส่เป็นบ่ล่ะ
มายังนี่ไอ้นี่
เรียน
อย่าไปกัดกินเด้
ฮะ
ขนมขนม
อย่าไปกัดกินเด้
ขนม
คล้ายๆหยังก็ ฟันฟันโอฟันเอ
กัดเองดูลองกัดดู
เอาเอาแปะเข้าไป ลองเบิ่ง เอาแปะเข้าไปพอเสิร์ช
มันคือห้อง
เอ้าจังหวะเด้อ ฮะ
มันคือห้องเมื่อกี้นี่
ห้องตัวเจ้าเขาซ่า
ภาษาลีลาเนาะ
อ๋อ
นี่สิ่งที่บ่าวเสิร์ชเห็นเป็นเจ้าไดบ่าวเสิร์ชมาหัวใจ
โอ้ย ตื่นเต้น
นี่นี่เขาเคินจากจอเคินจอยังนี่
ฮะ
เคินจอยังนี่
จอโทรทัศน์
มันบ่แม่นได้
จอโทรทัศน์
มันบ่แม่นได้ดิน่ะ เขาเอิ้นจอ
จอหยัง
แอล อี ดี
จอ
คือจอทีวีนี่สามารถเขาโฆษณาป้ายทุกอย่าง
อ๋อ บ่
เออเห็นบ่ป้ายเด้ง
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ทางลงนี่
เออทางลงของเพิ่น
จักชั้นแล้วแต่ว่าบ่าวเสิร์ชจักชั้นอันนี้
โอ้ยตื่นเต้นนำเลยเนาะทุก
บ่ฮู้กันแหละ
นี่อันนี้คือ
คน
สั้นๆ
กันเลย
นี่นี่นี่มาลงเข้ามาได้เดือนนี่
ใช่
นี่สุขุมวิทไปทางนี้อ้าวลงไปลงไป ชิดขวาเด้อ
โอ้ย
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
นี่
สั่นขามันเต้น
ทางสิว่า
ฮะ
ขามันเต้น
อันนี้เขา
ขาเต้น
ไปเบิ่งเขาเอิ้นงูดินเด้นี่นะ
นี่บ่งูดิ
บันไดเรือน
อ๋อ
มองใต้ดินเขาเห็นได้ไหมเห็นบ่ปุ๊
บ้านเฮาบ่มีเด้
ฮะบ่มีอะไรระวังเลยบ่ไปชนไหน
บ่มีได้นี่ อ้ายบ้านเฮาก็บ่มีเนาะ มีอยู่บ่บ้านเฮา
มีในห้างก็มี
บ่บ่เคยเห็นเด้
นี่ถ้าเบิ่งรถไฟนี่เบิ่งคนหลายหลาย
โอ้ยจั่งใดเนาะคนเมืองนอกเมืองนาเนาะคนเฮาก็
เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถไฟมาก่อน บ่าวเสิร์ชตอนนี้เฮาลงมาฮอดชานชาลาแล้วเด้
ชาลาสั่นหยังเนาะบาดนี้ข้อยก็บ่รู้กัน
เอาบ่อ้อมเราบ่เคยมาจักเทื่ออีหลีบ่
แม่นเราบ่เคยมาจากเถื่อแบบเราอายๆแหละ
บ่เคย
อีหลีบ่
บ่บ่เคย เว้าจากใจจริงๆตอนนี้บ่เคยจริงบ่เคยอีหลี
อย่าตั๋วเด้
บ่เคยมาบ่ตั๋ว เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดแต่งานบ่เสิร์ชมีแต่เฮ็ดแต่งานกับงาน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 
เอาเอา
ชีวิตชีวิตบ่เสิร์ชอยู่แต่กับหน้างานบ่เคยอยู่แบบนี้บ่เคยเห็นแบบสถานที่แบบ
มีความสุขบ่ทำให้เห็นจังซี่
มีความสุขแบบจั่งใดแบบ โอ้ยเว้าแทบบ่บ่เป็นตอนนี้
มีความรู้สึกอย่างไร
ความรู้สึก
ขาสั่น
<laughs> ขาสั่น
ตอนนี้มี
ตื่นเต้น
พ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านบอกเพิ่นแหน่ว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วเด้อ
พ่อแม่ พ่อแม่ ถึงว่าพ่อถือว่าแม่ บ่บ่อยู่แล้วก็ บัดลูกลูกชายคนนี้ได้มาเห็นสถานที่แบบ เจริญเจริญแบบว่าสวยงาม แต่พ่อก็ยังอยู่พ่อก็แต่เลิกกับอันนั้นแล้วเลิกกับ
โอ้ไปเบิ่งงูดินมาเลยบอกเขานี่เขาเอิ้นงูดินนี่
อ้อ
โอ้ย
เอ้าลีแล้วผุ่นคนผู้โดยสารหลายหลายผู้มาแล้วผู้
ญาติพี่น้องถ้าอยากมาเบิ่งก็ มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งได้มาติดตามได้ว่ามาเออว่าเมืองไทยว่าเจริญส่ำใดว่า พัฒนาส่ำใด
ไป
บ่
เดี๋ยวท่านรถอย่าพาออกไป
เว้า
ไปไป
ไปไปไป
ไปเฮาเข้าไปด้านในเฮาจะบ่ใส่เสียงดังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นการเสียมารยาทและก็การรบกวน คนก็หลายๆนี่เทื่อแรกของชีวิตหันหน้ามาเนี่ย เอ้ยไปไปไป
โอ้คนหลายแฮงเนาะทุกคน
อย่าสิไปแซงคิวเพิ่นเด้อค่อยๆเด้อ แต่อย่าใส่เสียงดังเด้อเบาเบาเบาเสิร์ช อ๋อคนหลายพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไปขออนุญาตเข้าไปด้านในพี่น้องจะบ่ถ่ายคลิปกันแล้วกันเนาะ
นะ
ปล่อยให้อยู่นี่เด้อ
โอ้ยข้อยก็นั่งไห้แล้วแหละ <laughs> อย่ามาทรมานข้อยเลย เอาข้อยมาทิ่มบ่
เอาเบิ่งเบิ่งรถกำลังแล่นไปนะ
ฮะ แล้วไปจั่งใดบัด
นะ
เอาไปจั่งใดบัด
ไปตามเพิ่นมา
โอ้
เบิ่งรถไฟนะ ยายบ่าวเสือได้เห็นดิ
โอ้ โอ้อยากให้มีอยากให้บ้านเราอยากมีแบบนี้เด้ คือสิคัก ไปไสมาไสก็สะดวกสบาย
อยากได้บ่
อยากได้
อยากได้เฮ็ดจั่งใด
อยาก
บ่าวเสิร์ชอยากได้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้
อยากได้บ่ได้สิได้ โอ้คือสิบ่ได้ดอกอ้าย
เอ้า
คือสิบ่ได้ดอก
แต่ก็มื้อนอนก่อนติ
โอ้ยไปนอนนะเขาสิได้บ่
เอ้า
นอน
นอนแล้วก็จะได้บ่เนี่ย นอนแล้วก็ฝันซั่นตั่ว
นอนก็ ฝันเอานอนฝันเอา
ได้อยู่บ่
อ๋อได้ได้ได้นอนนอนฝันเอาเห็น
นี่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  บ่าวเสิร์ชเบิ่งพื้นเบิ่งน่ะสะอาดบ่
พื้นนี่นะนอนได้เลย
ฮะ
นอนได้เลย บ่ต้องปูสาดบ่ต้อง
คนหลายบ่คนหลายบ่
คนหลายเลย
ตอนนี้อยู่ใต้ดินเด้นี่
หลาย ใต้ดิน
ขนาดนี้ อยู่ใต้ดินเพิ่นยังปูกระเบื้องเฮ็ดได้เฮ็ดได้เลย
อยู่ใต้ดินเพิ่นหายใจ
แล้วเขาเฮ็ดจั่งใดนี่อ้ายนี่
ฮะ
เขาเฮ็ดจั่งใดนี่
เขาก็ขุดดินนั่นตั่ว
อ้าวเขาขุดจั่งใดบ่ย้านบ่นั่นบ่ทับหัวบ่บ่ย้านมันทับหัวบ่
ฮะ เอาจังว่าแล้ว
อ้าว
มองหาถังขยะลงมีบ่
บ่มีเลย
เอ้าแล้วคนหลายแบบนี้คือบ่มีขยะซั้น
แบบ สะอาด สะอาดสะอ้างแบบ อ้าย
คนหลายขนาดนี้คือบ่มีขยะถามแหน่
บ่มี
แล้วถ้าเป็นบ้านที่เราเคยอยู่มีบ่ถ้ามีงานหลายๆงานบุญงานหยังนี่
บ้านเราที่เคยอยู่
งานจบแล้ว
โอ้ยเต็มหมด เต็มหมด
แล้วนี่มีบ่
มีแต่เศษขยะเศษขี้เหงื่อเศษหยัง กระป๋องกระเป๋งพวกกวดเกิดกระตุกกระตึกพวก ถุงยางถุงหยังเต็มหมดเลย
ใส่ละ โอริโอเจ้าไปลองเบิ่งสิออกได้บ่
เอาหยัง
ทางออก
ทางออกเหรียญน่ะ
เหรียญจะอยู่ไสบัดทีนี้ เอาล่ะเด้อบ่าวเสิร์ชเอาเหรียญไว้ไสล่ะบัดนี้เกิดอิหยังขึ้นกับบ่าวเสิร์ชแล้วบัดนี้
ออกบ่ได้บ่
ไสล่ะบัดนี้เหรียญบัดนี้
เอาไปโบก
เอาแล้วเด้อ
ได้เหรียญลองดู เอาไปหยอดที่ทางออกนะและทางออก
หาพอแล้วทางออกเหรียญพี่น้องเอ๋ยนะบ่าวเสิร์ชไป
นี่ไปเบิ่งสถานีสุขุมวิทแม่นบ่
แม่น สุขุมวิท
นี่ก็คือมันเป็นครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวหาเหรียญก่อน
ทางออกทางไหน
หาเห็นแล้วพอเหรียญน่ะ
เห็นแล้วอ้าย
เอาไปแปะเข้าแถวเด้อเข้าคิวตามระเบียบเด้อบ่าวเสิร์ชเด้ออย่าไปแซงคิวเพิ่นเด้อ
ได้เห็นได้เบิ่งนำแล้วก็ตื่นเต้นนำเนาะทุกคน
ไป เอาลองเบิ่งว่าบ่าวเสิร์ชจะหยอดได้บ่ นี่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  หยอดลงไป โอเค ไป ทาเนี่ยบ่เสือทาเนี่ย ไปเป็นละยางไปเลยเนาะหลุดๆเลยเนาะเจ้าเนาะ
แล้วขึ้นจังใดบัดนี้เอาขึ้นฝั่งนี้บ่
เฮาก็ยืนฝั่งขวาเข้าบันไดเลื่อน เดี๋ยวเข้าแถวเด้อเข้าแถวเข้าแถวเด้อ ไป เอ่อเคยเคยเชื่ออยู่บ่ว่ามีว่ามีใต้ดินเมืองไทย
บ่เคย
อ่าบ่เคย
บ่เคย
แล้วรู้อยู่บ่ว่ามีใต้ดิน
มีฮู้แต่เบิ่งแน่เบิ่งได้เบิ่งแต่ละโทร โทรศัพท์หรือว่านั่น โอ้
จั่งใดสิมีจั่งใด
เราเห็นเขาตอนเขานั่ง นั่งรถไฟแล้วก็ลงใต้ดินว่า ในคลิปคลิป คลิปอ้ายอยู่คนหนึ่งอ่ะอ้ายโบหรือว่าอ้ายนั่นแหละ คลิปเจ้าข้อยมักเบิ่งคลิปเจ้าเลยอ้าย
เออ
มักเบิ่ง
ดีใจบ่ที่ได้มานี่
ดีใจ
ม่วนบ่
ม่วน
ม่วนจั่งใด
ม่วนแบบ โอ้ย เห็น หลายคน หลายๆคนแบบ อยู่บ้านเราบ่เคยมีนะบ่เคยเห็นแบบนี้นะ เคยเห็นแต่ อิหยัง พวก เขาว่าแบบนั้นเด้อแบบงัวพวกงัวพวกอันนั้นนะพวกแบ้พวกอิหยังนี่
เคยเห็นแต่งัวเคยเห็นแต่แบ้
เคยเห็นชีวิตชีวิตบ่เสิร์ชได้เลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้เลี้ยง อันนั้นแหละเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มาปุ๊บมาเห็นประเทศไทยโอ้ยว่ะ แบบเจริญจริงๆ
เจริญบ่
เจริญ
ไป
สุดยอดเลย
ได้บ่แบบบ้านเขาบ่มีเด้
บ่มี
หาเป็นยาก
หายากมีแต่ ถนนก็แค่สองเลน วิ่งชวนไปชวนมาอยู่
สิมีคนอิจฉาเจ้าได้เด้อบ่าวเสิร์ช สิมีคนอิจฉาบ่าวเสิร์ชเด้นี่
โอ้
นี่จากจากเฮามุดดินอีกฝั่งหนึ่งเฮามาโผล่อีกฝั่งหนึ่งได้บ่าวเจิดงึดบ่
อ่ะ
จากมาพูดมาโผล่มาพี่
งึดบ่
เอาคือขึ้นคือขึ้นมาพี่บาดนี่
อ้าว ตอนนี้หัวใจเป็นจังได๋หัวใจตอนนี้
เต้นตุบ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  อุ้ยเต้นอะไรอ้าว นี่ถนนดูพี่บาดนี่
โอ้
มาพี่มาพี่ จากใต้ดินนะบ่าวเสิร์ชเห็นลอยฟ้าบ่
เห็น
เห็นลอยฟ้าบ่
เห็นอยู่ไอ้
มามาเร็วๆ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 เข้าไปเบิ่งเร็วๆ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  นี่นี่นี่ฟังนี่ฟังนี่สิพามาเบิ่งนี่ จะมองเห็นบ่จะมองเห็นบ่ เห็นตึกบ่น่ะ
ป๋าคือสูงแท้
ฮะ
โอ้โห
สูงบ่
เกินตึกยังใหญ่นี่
บ่ฮู้อ้ายก็บ่ฮู้แต่ว่ามันสุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดเลยมีฮัด ดาราอยู่ถึง
เห็นบ่ นี่นี่เฮามาจากใต้ท้องถนนเด้บ่าวเสิร์ช
บ่เขาเขาเอิ้นตึกหยังนี่
เอ้า
โอ้อ้ายก็บ่ฮู้เด้อเนี่ย
นี่บ่
เออ
เราเห็นได้อย่างไรต้องโกงเนาะ
ว้าวเนาะ แล้วไปจั่งใดบัดนี้ไปจั่งใดอ้าย
ไปทางไหน
ไอ้จะอยู่นี่เมื่อเองเด้อ
โอ้ย
ไปเบิ่งคลิปไว้นี่ละเมื่อเอง
อย่าเถอะอ้ายอย่าเถอะขอร้องอย่าทิ่ม <laughs> อย่าทิ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทิมไว้นี่เลยนี่
นี่เขามาจากใต้ดินบาวเสือเห็นบ่ทีวีจอใหญ่
อ่ะ
อันนี้คือจอ แอล อี ดี อย่างดีเลยนี่ โฆษณา
เอาจังสิเดี๋ยวไอ้สิพาบาวเสือขึ้นไปอยู่เทิงๆพุ่นแล้วมองลงมาแห่งอัศจรรย์ใจได้บาวเสือ
ขึ้น
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป
เป็นจั่งใดพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่ได้เบิ่งได้ชมแล้วกับคลิปวิดีโอนี้ที่น้องมิมี่ได้นำมาฝากในมื้อนี้ บ่าวลาวได้มาเที่ยวได้มาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะตื่นเต้นหลายบ่ว่าแต่บ่าวลาวน้องมิมี่ก็ตื่นเต้นเนาะที่ได้เห็นขนาดบ่ได้ไปเบิ่งได้ไปเที่ยวโดยตนเองยังตื่นเต้นเด้ทุกคน น้องมิมี่เห็นก็ตื่นเต้นแล้ว เวลาเราไปเห็นเองเราไปเบิ่งด้วยตนเองเราสิตื่นเต้นเนาะตัวสั่นเลยทุกคน ไผสิว่าบ้านนอกก็ว่ายอมรับเนาะบ้านนอกบ่เคยเห็นบ่ได้เคยไปเบิ่งได้สัมผัสด้วยตัวเอง ดีใจตื่นเต้นหลาย ปีใหม่น้องมิมี่ได้ไปกราบวัดพระแก้วเนาะตื่นเต้นหลายทุกคนเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องมิมี่เลยที่ได้เข้าไปกราบไหว้วัดพระแก้วเนาะ ที่สนามหลวง แบบตื่นเต้นหลายดีใจหลาย ไปบ่ถูกเว้าบ่ถูกเลยทุกคน ดีใจแฮง ครั้งแรก โอ้โหบ่เคยได้ไปไสบ่เคยได้ไปเห็นแบบที่คนอื่นได้ไปได้ไปเห็น น้องมีก็ได้เบิ่งแต่ในคลิปใน YouTube เนาะ แต่ว่ายังบ่เคยได้ไปเบิ่งด้วยตนเอง สำหรับท้ายคลิปนี้น้องมีก็สิขอตัวลงไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสบายดีค่ะ